บุคคลหาได้ยาก มีสองอย่างคือ 1. บุพการีบุคคลผู้ทำอุปการะก่อน 2. กตัญญูกตเวทีบุคคล ผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้ว และทำตอบแทน บุพการีหมายถึงบุคคล ผู้ทำอุปการะแก่ผู้อื่น ก่อนได้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบุพการีของพุทธบริษัท มารดาบิดาเป็นบุพการีของบุตรอุปัชฌาย์อาจารย์เป็นบุพการีองค์ศิษย์แม้พระมหากษัตริย์ก็จัดเป็นบุพการีของพระสงฆ์นิกรส่วนบุคคลอื่น ผู้ทำอุปการะก่อนก็ควรสงเคราะห์เข้าในข้อนี้บุคคลอย่างนี้หาได้ยากในโลก บุพการีชนผู้ทำได้ดังนี้มีน้อยนัก เพราะการคิดช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนย่อมหาได้ยากบุพการีชนมี10 ประเภท คือ 1. พระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. พระมหากษัตริย์ 3. บิดามารดา 4. ครูอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบุคคลหาได้ยาก เพราะเหตุสองประการคือ โดยจำนวนคือมีน้อยยิ่งแม้ว่าโลกนี้จะไม่ว่างจากพระศาสนาแต่การเข้าถึงพุทธภาวะ ทั้งเนิ่นนานและทำได้ยาก โดยคุณธรรมคือทรงมีพระคุณสามได้แก่พระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ พระมหากษัตริย์เป็นบุคคลหาได้ยาก เพราะพระมหากษัตริย์ไทย ทรงปรารถนาที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนคนไทย จึงมีชาติคู่ศาสตร์กษัตริย์จวบเช่นวันนี้ก็ด้วยพระราชบารมีและพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทย บิดามารดาเป็นผู้หายาก เพราะเป็นผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูมาด้วยความรักเมื่อบุตรธิดาเจริญวัยสมควรศึกษาเล่าเรียนก็เป็นธุระให้บุตรธิดาได้ศึกษาจัดหาคู่ครองให้ในเวลาที่บุตรธิดาควรจะมีเหย้ามีเรือน และมอบทรัพย์สมบัติ ให้ในสมัยที่สมควร ครูอาจารย์เป็นบุคคลหายาก เพราะครูอาจารย์เป็นผู้สั่งสอนวิชาการต่างๆ รวมทั้งสอนให้ความชั่วทำแต่ความดีเหมือนเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้ 2. กตัญญูหมายถึงผู้รู้อุปการะคุณได้แก่พุทธบริษัท ผู้รู้อุปการะคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุตรผู้รู้อุปการะคุณของมารดาบิดาศิษย์ผู้รู้อุปการะคุณของอุปัชฌาย์อาจารย์แม้พระสงฆ์นิกร ผู้รู้อุปการะคุณของพระมหากษัตริย์ หรือบุคคล ผู้รู้อุปการะคุณของผู้อุปการะตนก่อน กตเวทีหมายถึงการตอบแทนคุณ ผู้มีอุปการะคุณด้วยวัตถุสิ่งของ ด้วยการทำกิจ ให้ด้วยสัมมาคารวะ ด้วยการตั้งอยู่ในโอวาทคำสั่งสอน ด้วยประกาศคุณให้ปรากฏ ฉะนั้นกตัญญูกตเวทีคือผู้รู้อุปการะคุณของผู้อื่น แล้วกระทำการตอบแทนคุณของท่าน ยังคุณของท่าน ให้ปรากฏคนตาบอดย่อมมองไม่เห็นโลก แม้ดวงอาทิตย์จะส่องสว่างอยู่ฉันใดคนใจบอดย่อมไม่มีความกตัญญูแม้ จะได้รับความเมตตากรุณาจากผู้มีอุปการะคุณฉันนั้น ความกตัญญูคือความรู้คุณหมายถึงความเป็นผู้มีใจกระจ่างมีสติปัญญาบริบูรณ์ รู้อุปการะคุณที่ผู้อื่นกระทำแล้วแก่ตนผู้ใดก็ตามที่ทำคุณแก่ตนแล้ว ไม่ว่าจะมากก็ตามน้อยก็ตาม เช่นเลี้ยงดูสั่งสอน ให้ที่พักให้งานทำและอื่นๆ ย่อมระลึกถึงด้วยความซาบซึ้งอยู่เสมอไม่ลืมอุปการะคุณนั้นเลย กตัญญูกตเวทีชนสี่ประเภทคือ 1. พุทธศาสนิกชน 2. ประชาราษฎร์ 3. บุตรธิดา 4. ศิษยานุศิษย์ พุทธศาสนิกชนเป็นผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสอุปถัมภ์บำรุง พระพุทธศาสนาให้ดำรงคงมั่นน้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์มาประพฤติปฏิบัติเพื่อดับกิเลสและสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาประชาราษฎร์เมื่อหวนระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แล้วก็พึง กระทำปฏิการบูชาโดยการยกย่องเทิดทูนไว้ ในฐานะอันสมควร และช่วยกันจะลงรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้มั่นคงสถาพรสืบต่อไป บุตรธิดาผู้ตระหนักในคุณของบิดามารดาพึงทำการตอบแทน ด้วยการปฏิบัติดังนี้คือท่านเลี้ยงเรามาเราเลี้ยงท่านตอบ ช่วยทำกิจการงานของท่านดำรงสกุลไว้ไม่ทำให้เสียชื่อเสียง ทำตัวให้สมควรแก่ความเป็นผู้รับทรัพย์มรดก เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน ศิษยานุศิษย์เมื่อหวนระลึกถึงอุปการะคุณของครูอาจารย์พึงทำการบูชาคุณท่านด้วยคุณธรรมคือลุกขึ้นยืนรับ เข้าไปรับใช้ใกล้ชิดท่าน เคารพเชื่อฟัง อุปถัมภ์บำรุง เล่าเรียนศิลปวิทยาโดยเคารพ การที่เราได้ระลึกถึงคุณท่าน ของผู้มีอุปการะคุณแก่ตนแล้วทำตอบแทนคุณท่านเหล่านั้น ตามที่กล่าวแล้ว ก็นับได้ว่าเป็นคนดีผู้มีความกตัญญูกตเวที ย่อมมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในหน้าที่การงาน และการดำเนินชีวิตมีแต่ผู้เคารพยกย่องนับถือบูชาผู้ปรารถนาความสุขความเจริญแก่ตนพึงยังกตัญญูกตเวทิตาธรรม ในบุพการีชนทั้งหลาย ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท สรุปความกตัญญูเป็นแรงผลักดันให้เรามีกำลังในการทำความดีอย่างไม่ลดละทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังสุดความสามารถยิ่งถ้ามีความกตัญญูมากๆแล้ว ก็สามารถที่จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันได้ ได้ด้วยจึงนับได้ว่าความกตัญญูเป็นหนทางนำไปสู่มรรคผลนิพพานโดยแท้ อานิสงส์ของความกตัญญู 1. ทำให้รักษาคุณความดีเดิมไว้ได้ 2. ทำให้สร้างคุณความดีใหม่เพิ่มได้อีก 3. ทำให้เกิดสติไม่ประมาท 4. ทำให้เกิดหิริโอตตัปปะ 5. ทำให้เกิดขันติ 6. ทำให้จิตใจผ่องใสมองโลกในแง่ดี 7. ทำให้เป็นที่สรรเสริญของคนดี 8. ทำให้มีคนอยากคบหาสมาคม 9. ทำให้ทั้งมนุษย์และเทวดาอยากช่วยเหลือ 10. ทำให้ไม่มีเวรไม่มีภัย 11. ทำให้ลาภผลทั้งหลายเกิดขึ้นโดยง่าย 12. ทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยง่าย